อายุ 71 ยังต้องแต่งหญิงขายน้ำส้มหาเลี้ยงชีพ เปิดชีวิตยายชาเถิดเทิง ใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าถุงตลอดชีวิต ยายชา ตลกดังที่หลายคนยังจำได้กับภาพในตอนนี้ ยังคงอยู่ในลุคเดิมรับงานแสดง อยู่กับภรรยาสาวอายุห่างกันกว่า 20 ปี เป็นตลกดังจากรายการเถิดเทิง ที่หลายคนยังคงจำได้กับลุคยายสูงวัยขายกล้วยแขกในรายการ แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าตัวจริงของยายชานั้น เป็นผู้ชายแท้ๆ แถมยังมีภรรยาแล้วด้วย ซึ่งภรรยาของเขาก็คือคุณกุ้ง ที่อายุน้อยกว่าถึง 20 กว่าปี โดยหลังจากจบรายการเถิดเทิงไปแล้ว ยายชาก็ยังคงรับงานแสดงตลกอยู่ตามเคย มีงานแสดงผ่านทางหน้าจอทีวีอยู่เป็นระยะระยะ พร้อมอัปเดตผลงานให้ได้ติดตามกันผ่านทางเฟซบุ๊กตลกยายชาเถิดเทิง ซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงแสดงตัวมาในลุคเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ สำหรับชีวิตส่วนตัว ยายชาเถิดเทิงก็มีรูปคู่กับภรรยาสาวอัปเดตลงในเพจด้วย ซึ่งทั้งคู่ก็ถูกใจเดินทางไปทำงานด้วยกัน มีภาพคู่ให้ได้แลเห็นกันอยู่เสมอ ยายชาได้พูดว่าในชีวิตจริงนั้นตัวเองเป็นผู้ชาย สมรสมีภรรยาแล้ว ในเวลานี้ยายชาได้มาเปิดใจเล่าชีวิตตัวเองผ่านทางรายการ จากข่าวลือที่พูดว่ายายชาตกอับนั้นยายชาเล่าว่าตกอับมันก็ไม่เชิง เขาคัดศิลปินซอยเถิดเทิงออก เราก็เซ แต่ไม่ถึงตกอับ เพียงแต่ว่าเราจับจุดว่าเราจะไปยังไงทำอะไรต่อ เพราะว่าอยู่มาถึง 18 ปี ยายชาตกอับไม่มีตังค์ใช้มันเป็นไปไม่ได้ เรามี แต่เราก็ต้องประหยัดบ้าง รวมทั้งตอนไม่มีงานทำก็อยู่บ้าน คุณปัญญาเขาถามว่าเคยเล่นประจำที่ไหน เราก็บอกไป เขาบอกว่าจะเล่นมุกไหนก็ได้ แต่ต้องแต่งเป็นคนแก่ ไม่ต้องบอกอะไร นั่งอยู่ขอบเวทีคืนละ3รอบ ที่เหลือก็เป็นกรุงธนบุรีคอมเพล็กซ์ กรุงธนบุรีพลาซ่า ตั้งแต่เล่นตลกครั้งแรกมาปี 2519 อยู่กับตลกเล็กๆแถวสายใต้เก่า พอมาแผนกตลกซิ่งชิงแชมป์เริ่มเล่นที่ใหญ่ เริ่มมีงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นมาก็อยู่กับคุณปัญญาถึง 18 ปี ตอนที่กลับไปบ้านเราก็มองเห็นยายที่บ้าน ส่วนตัวเป็นคนชอบล้อเลียนคนแก่อยู่แล้วเลยนึกสนุก ไปคว้าผ้านุ่งมาใส่ เอาแป้งมาทาผมให้ขาว ต่อมาก็ไปนั่งคุยนั่งเล่นกับยาย ปรากฏว่ายายก็จำไม่ได้ นั่งคุยกันตลกมากมาย เราก็มีความรู้สึกว่าขนาดยายเราแท้ๆยังจำไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคาแรคเตอร์ตัวเรา ก็กลับเข้ากรุงเทพอีกครั้ง แล้วก็ได้เล่นตลกเป็นยายเรื่อยๆมา จากแรกๆชื่อยายทอมมี่ พอมาเล่นตลกก่อนบ่ายคลายเครียด หม่ำจกมก มามองเห็นก็พาไปพบกับคุณปัญญานิรันดร์กุล ก็เลยได้มาเป็นยายชาเถิดเทิง อยู่กับบริษัทเวิร์กพอยต์มานับแต่นั้น